พระราชทานกราบบังคมทูลพระกรุณาทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า รองศาสตราจารย์อนันต์ ทองละอา อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี พร้อมด้วยคณาจารย์ พนักงาน นักศึกษา และพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่า ที่ได้มาชุมนุมพร้อมกัน ณ มณฑลพิธีแห่งนี้ มีความปลาบปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วมกันแสดงพลังแห่งความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ตามที่กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ได้เห็นชอบให้ดำเนินการจัดโครงการเดินวิ่งปั่น เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ในวันอาทิตย์ที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการเดิน วิ่ง ปั่น เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรมในวันนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดโครงการ เดิน วิ่ง ปั่น เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ
สอง หนึ่ง ขอเสียงปรบมือให้กับการปล่อยตัวนักปั่นจักรยานระยะทาง สิบ กิโลเมตรกับโครงการเดินวิ่งปั่นเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กิจกรรมวิ่งระยะทาง ห้าจุดห้า กิโลเมตร เย้ ไม่ไป และท่านแรกขอส่งกำลังใจให้กับท่านอธิการบดี